จะรู้ได้อย่างไรเมื่อเป็นมะเร็งเต้านมคะ
ถ้ารอจะรู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะสายไปไหมลูก เพราะฉะนั้นการป้องกันดีกว่าไหม ดีกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องแรกในสมัยอดีตเนี่ยการที่ผู้หญิงไทยนะครับเต้านมเป็นประเภทเสี่ยวหลงเปา ซาลาเปาลูกเล็กหรือเป็นพวกลูกเกดบนกำแพง นะ ไอ้พวกนี้ปลอดภัยไหม ปลอดภัยเพราะมันเล็ก แต่ถ้าเกิดเธอเห็นไหมฝรั่งมันเป็นมะเร็งกันเยอะใช่ไหม เพราะนมมันโตใช่ไหม เพราะฉะนั้นขนาดของนมมีความสัมพันธ์กับปัจจัยเสี่ยงนั่นอันแรกแต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะ อันที่สองให้เราเช็คว่าคุณยายเราเป็นไหมคุณแม่เราเป็นไหมถ้าคุณยายเราไม่เป็นคุณแม่เราไม่เป็นคุณยายทวดไม่เป็นโอกาสเป็นน้อยครับ ต่อไปก็ปัจจัยเสี่ยงภายนอกนะลูกจำไว้ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมีดังต่อไปนี้อันที่หนึ่งการกินของทอดทอดน้ำมันทอดแล้วทอดอีกเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญในยุคปัจจุบันนี้เรื่องที่สองการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับที่สองอันดับที่สามนะครับกินอาหารหมักๆดองๆก็เลิกกินซะต่อไป กลับบ้านวันนี้เปิด Google Search YouTube วิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเอง คลำทุกสัปดาห์นะจ๊ะถ้าเกิดเจออะไรสงสัยก้อนเล็กก้อนน้อยไปหาหมอก่อนนะแล้วถ้าอายุเกิน35ขึ้นไปแล้วก็ตรวจแมมโมแกรมเป็นประจำแบบนี้ถ้าเจอจะเจอระยะเริ่มแรกก็พอรักษาได้ครับ